สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องชายเรื่อยเปื่อยอยู่ณเวลานี้นะครับผม ครับก็ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุด สุดสัปดาห์นะครับ ก็มีโอกาสได้มาแอวพักผ่อน ที่อ่างเก็บน้ำวังเฮือนะครับผมใกล้ๆบ้านนะครับ ก็นัดกับ น้องที่ทำงานไว้ว่าจะมาตกปลากันนะครับผม ก็ วันนี้อากาศก็ สดใสนะครับ ดูท้องฟ้านะครับปลอดโปร่งนะครับผม สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยมาเก็บผักหวานที่ เคยเอาลงไปข้างก่อนนะครับผมคลิปก่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ บรรยากาศนะครับวันนี้ก็ อยู่กับ ดอยกับขุนเขาครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับมี ผู้คนมาเที่ยวนะครับเล่นน้ำ มาเป็นร้านอาหารนะครับเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ ลำปางอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองนะครับผม อากาศสดใสนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับแดดร้อนเข้ามา ตรงหน้าผมนี่ก็จะเป็นเสาสัญญาณของ ทีวีนะครับ ช่องเก้าช่องห้าช่องเจ็ดอย่างเนี้ยประมาณนี้ครับไม่ใช่ช่องเจ็ดนะครับช่องสามขอโทษนะครับ ดูบรรยากาศท้องฟ้าครับ สวยงามนะครับ นี่ผมก็ได้ปลามาตัวนึงละ แต่ตอนที่ผมได้ปลาเนี่ย ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะฮะ เพราะว่า มัวแต่ ดึงปลากันอยู่ครับเหยื่อปลากันอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆคลิปนะครับ ผมจะ เอาขึ้นมาดูว่า เป็นปลาอย่างนะครับผม ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลมก็มีมาเรื่อยๆนะฮะลม สำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นมาแอวพักผ่อนนะครับก็ มีเข้าออกเข้าออกมาตลอดเวลานะครับ ทั้งวันนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวที่ว่า อากาศดีมากนะครับอากาศดีมากที่บ่ไกลจากตัวเมืองลำปางนะครับผม นี่ก็นั่งเฝ้าเบ็ดกัน รอปลามากินครับ ได้อยู่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมงนะครับ จะเก็บเบ็ดเข้าบ้านละ เดี๋ยวมาดูปลากันครับ ปลาตัวที่ผมได้ คือปลายี่สกนะครับเป็นปลายี่สกไซส์ประมาณ สองโลกว่านะครับสองโลกว่าหรือว่าสองโลน้อยๆนะครับ อากาศร้อนครับก็ต้อง กลัวปลาตายเนาะ ก็เอา กิ่งไม้มาบังแดดนะครับ นี่นะครับปลายี่สกตัวนี้ทริปนี้ได้ปลาตัวเดียวนะครับผม ประมาณสองโลกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอ